นี้นะคะลำดับต่อไปดิฉันขอเสนอละครพูดเรื่องช่างทอนค่ะ ดิฉันพิชชาธรสังขารนันท์รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในวันนี้ค่ะ บทละครเรื่องช่างทอนหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ได้แปลมาจากพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวฉบับภาษาอังกฤษชื่อว่า The Illuminist ละครและทรงเรียกว่า An Artistic Comedy in One Act ซึ่งทรงดัดแปลงจากเรื่องสั้นเรื่อง Don Bank ของ A.E. Johnson ซึ่งลงพิมพ์ในวารสารของ Person ฉบับเดือนกุมภาพันธ์ คริสต์ศักราช 1917 ละครพูดเรื่องพระราชนิพนธ์ The Illuminist นั้น เป็นการแสดงละครพูดพระนิพนธ์ครั้งแรก ที่มีตัวละครเป็นชายจริงหญิงแท้ คือหม่อมเจ้าวิบูลย์สวัสดิวงศ์ หลวงศรีบัญชา หม่อมเจ้าสกลวรรณากร พระพิพิธสมบัติ หม่อมเจ้าจุลดิศ นางสาวลำจวนบุนนาค และนางทรงพลลาภ ในการแสดงครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ย่อเรื่องเป็นภาษาไทย พิมพ์ลงในสูติบัตร เรียกชื่อเรื่องว่าพวกช่างทอน ทั้งนี้ในการแปลเรื่อง The Illuminist หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ได้ดัดแปลงเนื้อเรื่องเล็กน้อย เพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมไทย และเพื่อไม่ให้เข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องเก่า จึงได้ให้ชื่อเรื่องใหม่ว่าช่างทอน ก่อนที่ท่านผู้มีเกียรติจะได้รับชมการแสดงละครเรื่องช่างทอนนะคะ ดิฉันขอเชิญทุกท่านชมการแสดงเบิกโรงในเพลงไร้รักไร้เหตุผล ทำนองโดยเอื้อสุนทรสนาน ขับร้องเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขับร้องโดยวรนุชอาลี มาลีอมาตยกุล และศรีสุดารัตนวรรณ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที ที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้ รังพร้อมทั่วตน ชาติใดไร้รักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใด ก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที ที่เกิดมา ใน หมู่ประชา ชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรังพร้อมทั่วตน ชาติใดไรรักสมัครสมาน จะ ทำการสิ่งใด ก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร